ใน 9:30 วันนี้เราคุยให้ฟังถึงเรื่อง ของสถานการณ์โลกดีกว่าซึ่งข้าเองก็ไม่ได้ติดตามอะไรเท่าไหร่นะบางครั้ง มันก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะ ถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกมากข้าไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวเรื่องของโลกเท่าไหร่หรอกบางทีคนถามว่าอาจารย์ได้ยินได้ฟังข่าวนั้นได้ฟังข่าวนี้ไหม ข้าไม่ค่อยตามทันหรอกเรื่องข่าว แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องโลกโซเชียลโลกอะไรมากมาย ส่วนใหญ่ถ้าหากว่า เขียนทำแล้วก็ส่งออกไปใช่ไหม มันก็ หลังจากนั้นก็ไปดูเรื่องของ ข้าไปดูเรื่อง ประวัติศาสตร์บ้างบางทีไปอ่านหรือว่าเรื่องแบบเดี๋ยวนี้มันมี YouTube ใช่ไหมเรื่องไปดูเกี่ยวกับเรื่องสารคดีอะไรข้าชอบอย่างนั้นซะมากกว่า แล้วบางทีก็ไป เกี่ยวกับเรื่องของ ตรรกะต่างๆจริงๆข้าเป็นคนชอบอ่านเรื่องแนวทางของตรรกะ ต่างๆของนักเขียนระดับโลกอะไรเมื่อก่อนนะแต่จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ความทรงจำไม่ค่อยมี นึกไงก็นึกไม่ออก มันอยู่กับมันเป็นภาวะจิตเหมือนกันนะจิตเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมหัศจรรย์มากเราอยากจะจำอยากจะจำอยากจะรู้บางครั้งข้าได้ฟัง พวกเราพูดกันแล้วมันตีความมาได้ลึกซึ้งมากเลยด้วยตัวข้าเองตีนะ ฟังแค่วลีเดียวแล้วมันมีการ อาศัยเหตุอาศัยผลไปมันลึกซึ้งมากแล้วอยากจะเอาสิ่งนั้นมาอธิบายเล่าให้เราฟังแต่มันลืมไปละมันไม่มีความทรงจำตรงนั้นเลย คือมันเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วก็มันพิจารณาตรงนั้นแล้วมันดับตรงนั้น นี่คือปัญหาที่ข้าเจอแล้วมัน เลยกลายเป็นผู้ที่ทุกคนว่าอาจารย์ธรรมกะเป็นผู้ที่มีปัญญามากมีการรู้ธรรมมาก แต่ในความจริงข้ารู้เต็มอกข้าไม่มีธรรมะอะไรเลยมันไม่รู้สึกถึงธรรมอะไรเลยมันจำอะไรไม่ได้ ถ้าอยู่มานั่งแล้ว คุยเนี่ยข้าคุยมาเป็นร้อยเป็นพันเรื่องแล้วข้าไม่เคยมีสคริปต์เลยนะ และไม่เคยเตรียมมาก่อน ไม่ว่ามีคนนำพระข้าไปสาธยายในหมู่ของบริษัทอะไรต่างๆเลือกคนเป็นจำนวนร้อยๆข้าถึงก็พูดเลย บางทีข้าพูดก็พูดไปเลยไม่เคยมีสคริปต์ ในศาลาเวลาเราสวดมนต์เสร็จเวลาเราอบรมธรรมข้าก็พูดเลยใช่ไหม นั่งนี้ข้าก็พูดเลยอะไรก็ได้ที่มันผัสสะ เรื่องนิดเดียวขอให้มันผัสสะขึ้นมาแล้วมันจะเริ่มต้นของมันเหมือนกับชนวนติดขึ้นไปสู่เยอะแยะเลยกลายเป็นระเบิดใหญ่ก็ได้อะไรเงี้ย นั้นคนที่เข้าถึงความเป็นจริงในสิ่งที่มันมองเห็นมันจะอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยอาศัยเหตุอาศัยเป็นอิทัปปัจจยตาอย่างนี้เสมอท่าน ไอ้คนที่รู้ธรรมมากจำธรรมมากจากสูตรนั้นไอ้นี่ไม่รู้ธรรมหรอก มันจำเข้ามาเอาแต่หัวข้อมามันไม่สามารถที่จะ ขัดเกลาหัวใจตัวเราเองได้เลยเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนยังไงคิดยังไง เรามักจะมองด้วยตาและตัดสินด้วยตาได้ยินด้วยหูตัดสินด้วยหูเลย ไม่มีการตรึกตรองนั่นนะคุณภาพชีวิตของคนเราเลยมีไม่เท่ากัน มีไม่เท่ากัน เราคิดว่าเราดีเสมอ แล้วเราคิดถูกเสมอที่เราไม่ได้ถูกเลย เราไม่ได้ถูกอะไรเลย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบ นึกไม่ถึงอย่างเช่น ในบุญญาพลังมีลายกลุ่มถูกต้องไหมฮะ มันมีลายกลุ่มเนี่ยมันก็ 200-300 คน แล้วก็ยังในห้องธรรมกะอีกยังมีในลาย ไอ้นั้นเป็นพันคนเลยใช่ไหม 2-3,000 คนใช่ไหม 2-3,000 คนที่เป็นลายกลุ่มที่เขาติดตามทำแล้วก็ได้รับข่าวสารจากบุญญาพลัง คราวนี้มันมีบางคน มันติดตามกันมาเนี่ยแบบว่า อาจารย์ทำอะไรเนี่ย ขอรู้ด้วยได้ไหมอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์ทำอะไรเงี้ย คนก็ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้ใช่ไหม อย่างแอดมินเรามีตั้งหลายคนทั้งโบทั้งยุ้ยทั้ง เดียทั้งเดียวทั้ง เยอะนะ แอดมินที่มันกระจายทำนี้ไป หรือว่าคนที่มันอยู่ในห้องทำที่รู้จัก อย่างเมื่อก่อน พี่เปรมเอารูปมาจากไหนไม่รู้แล้วเอ๊ะพี่เปรมเก่งจังเอารูปมาจากไหนเขาก็เอามาจากห้องไลน์ใช่ไหมห้องทำห้องไลน์เอามาแล้วมาใส่แล้วก็ถามขึ้นมาแต่บางคนเอาไปออกหน้าเฟซ ออกหน้าเฟซ แล้วเขียนเหมือนกับว่าพระอาจารย์ส่งมาให้อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้คนเขาแปลกใจกันได้ ว่าเป็นการรู้จักกันส่วนตัวไหมอะไรไหมซึ่งบางทีข้าไม่รู้เรื่องหรอก มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของโซเชียลอะ และทำให้คนเข้าใจผิดได้เหมือนกัน อันนี้เรื่องของโซเชียล คราวนี้พอพูดถึงเรื่องโลกของโซเชียลเนี่ยมันก็พูดฟังถึงตอนนี้ว่า สถานการณ์โลกตอนนี้นะ มันเต็มไปด้วยเชื้อโควิด -19 ใช่ไหม โหมันลามไปทั่วโลกเลย ลามไปทั่วโลกเลย สมัยหนึ่งเนี่ยจีนเนี่ยเขาเกิดรุนแรงมากตั้ง 80,000 กว่ารายในจีนเอง ตายก็ 2-3,000 รายเฉพาะในจีน แต่ตอนนี้จีนเข้าอยู่อะ สถานการณ์เขาดีขึ้นข้าเห็นแวบๆนะว่าสถานการณ์จีนดีขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้โลกเนี่ยมันมีสื่อถึงคนไม่ค่อยใส่ใจเรื่องโลกเท่าไหร่อย่างข้ายังเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้น จีน ควบคุมได้เกาหลีใต้ก็ควบคุมได้ตอนนี้สถานการณ์เขาเริ่มลดลงลดลง เกิดนี้มากขึ้น เรื่องทั้งเรื่องเพราะสื่อมันมากขึ้นแล้วเราก็ตระหนกไปตามสื่อถ้าสื่อมันเขียนเรื่องข่าวปลอมเลยก็จะทำให้เราแย่ไปตามนั้น แต่จริงสถานการณ์เนี่ยมันไปทั่วโลกจริงๆอิตาลีซะอีกที่ตอนนี้ คนเป็นสูงขึ้นมานะ 7-8,000 คนเลยแล้วก็ ตายก็เยอะ ตายตั้ง 800-900 ไม่ใช่น้อยๆ แต่ข้าว่าที่น่าหนักใจในความคิดข้านั่นคืออเมริกา ไม่มีตัวเลขอะไรเลย สมัยหนึ่ง ของกระทรวงอะไรอ่ะ ของหน่วยงาน CDC อะไรเงี้ยของอเมริกา กล่าวหาว่าจีนปกปิดตัวเลขกล่าวหาว่าจีนอย่างนั้นกล่าวหาว่าจีนไม่เปิดเผยอะไรจีนก็เปิดเผยตัวเลข แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอเมริกาเองของหน่วยงาน CDC เนี่ยกลับปกปิดตัวเลขของอเมริกาก็คือไม่ประชาชนรู้ว่าอเมริกานี่เท่าไหร่เขาว่าอเมริกาหนัก เพราะว่าใช้ มีชีวิตอย่างอิสระ ใช่ไหมอเมริกาอาจจะหนัก หนักแบบไม่รู้ตัวแต่ไม่เปิดเผยตัวเลขอาจดีไม่ดีอาจจะมากกว่าอิตาลีซะด้วยเพราะอิตาลีเขาจะมีตัวเลขปกครองไงเพื่อรักษาสถานภาพอะไรเงี้ย แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ โลกมันเกิดขึ้นมาสักพักมันทรงอยู่มนุษย์เอาอยู่ทั้งนั้น ต่อไปกลายเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดา นี่มันแค่ตื่นตระหนกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ยังใหม่อยู่คนเรามักจะเข้าใจเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปมันก็สามารถจะปรับตัวประยุกต์นี่คือความมหัศจรรย์ของความเป็นมนุษย์ เข้าใจไหมฮะ โรคต่างๆนี่มันเกิดขึ้นมามันมาถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์มันมีเยอะแยะเลยที่ พระ พรากชีวิตมนุษย์เป็นล้านๆบางทีในทั้งประเทศเนี่ย ตายไป2 ใน 3เลยอ่ะ มันเยอะมากนะตายไม่รู้กี่ร้อยเป็นร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ย ครั้งนี้นี่มันเล็กน้อย ครั้งนี้มันเล็กน้อย สถานการณ์แต่ว่ามันแพร่กระจายไปที่สุดแล้วมนุษย์ก็เอาอยู่ บางทีคนเราชอบจะไปอะไรนะ ไปอ้างคำพยากรณ์นั้น อ้างคำพยากรณ์นี้ซึ่งเป็นที่มาในการประโคมให้จิตใจเราตกต่ำลงไป ส่วนฝ่ายพระ บางครั้งอ้างสวดมนต์บทนี้ บ้าสวดมนต์ เรื่องบ้าสวดมนต์นี่มันเป็นเรื่องอะไรที่ขำมากมาก่อนข้าก็เชื่อนะแต่พอถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมึงตลกมากเลยอะและพระพวกเราเนี่ยเป็นคนแบบ เฮ้ยมันบ้าสวดมนต์สวดมนต์แล้วดลบันดาลให้มีทรัพย์สินสวดมนต์แล้วทำให้ดลบันดาลให้เกิดความ พ้นทุกข์มีโชคชะตามีอะไรคนก็เลยบ้าสวดมนต์ที่บ้าสวดมนต์เพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าไอ้บทที่สวดเนี่ย มันช่วยอะไรได้จริงหรือเปล่าแต่นี่มีพระผู้ทรงคุณเขาบอกว่าคุณสวดมนต์นี้สิสวดบทนี้สิสวดบทนี้สิเมื่อก่อนเราก็เลยสวดอะไรนะสวด เมื่อก่อนข้าสวดอะไรวะ จำไม่ได้เลยข้าไม่สวดมนต์ ชยาสนคตา ชินบัญชรโหมันข้าสวดเป็นบ้าเป็นหลังเลยสวดแล้วอย่างนั้นอยู่นี้ ข้านี่สวด ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยทีละ108จบแล้วข้าสวดเป็น20-30 เที่ยวอ่ะ มันก็ยังเป็นข้าที่เฮี้ยๆอย่างนั้นนั่นแหละ เข้าใจไหม นาสังสิโมพระมาคาถาเงินล้านคาถาอะไรนะ คาถาเงี้ยมันสวดไปเหอะถ้าไม่ทำงานมันก็ตายไงแต่คนมันเชื่อไงดูนั่งพร่ำบ่นเพ้อมันก็ไม่ต่างอะไรกับการขอด้วยการกระทำตัวเองขึ้นมาว่าฉันทำอย่างนี้แล้วฉันจะมีความสุขมันคือมีความสุขเพราะความเชื่อแต่มันขาดปัญญาไงท่าน จะมีปัญญาด้วยท่านสวดอะมันไม่ผิดหรอกแต่ท่านต้องมีปัญญาด้วยท่านสวดด้วยอะไร ความศรัทธาความเชื่อเพราะว่าครูบาอาจารย์บอกมามันเลยมีพระเยอะแยะแล้ววัดหวยแตกพากันสวดมนต์เถอะเฮ้ยสวดมนต์นี้สิบทนี้สิบทนี้สิบทนี้เลยไม่แต่มนต์ สวดให้มนต์ตลาดก็มันก็ยังใช้ได้เลยเพราะว่ามันเอาจิตเข้าไปเกาะ การเอาจิตเข้าไปเกาะก็มนต์นี่เหมือนขอนไม้ขอนหนึ่งอ่ะ มันก็ช่วยพยุงจิตให้เราเพราะความเชื่อนั้น เราพยุงขอนไม้นั้นด้วยความรู้สึกยังไง มันช่วยชีวิตเรา แต่เราอย่าตายกับขอนไม้นั้นโดยที่ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะตัวที่เราจะไปคือตัวเรา เราจะว่ายน้ำเข้าหาฝั่งก็คือตัวเรา โดยอาศัยเกาะขอนไม้นั้นไปและแกเกาะขอนไม้ไม่วางแกขึ้นบกแกเอาขอนไม้ไปด้วยใช่ไหม เพราะมันช่วยชีวิตแกอย่างนั้นน่ะเหรอแกลืมไปว่าแกเข้าหาฝั่งด้วยการกระพุ้งด้วยแรงของแก ด้วยความอ่อนแอที่แก ต้องเกาะขอนไม้แต่สำหรับคนที่มันแข็งแรงอ่ะ ขอนไม้เป็นภาระหรือตัวพยุง มันเป็นภาระ การสวดมนต์เหมือนกันอ่ะคนไม่รู้มันก็บ้าสวดมนต์เพื่อตัวเองดีขึ้นทำมาธุรกิจดีขึ้นถึงมึงไม่สวดมนต์ก็ธุรกิจมึงดีขึ้นถ้าว่ามึงมีจิตใจที่มันแบบมันเข้าใจอ่ะเข้าใจโลก ไม่เกี่ยวบทมนต์มีพระมาบอกพระอาจารย์สวดให้พระที่วัดสวด ปริตพระมหาปริตโพชฌงค์ ว่ามันเกี่ยวอะไรวะเพราะพระพุทธเจ้าให้พระอัสสชิสวดโพชฌงค์พระอัสสชิก็หายป่วย ก็ว่ามึงตีความมันผิดแล้วล่ะ ตีความมันผิดแล้วล่ะ คือโพชฌงค์หลักโพชฌงค์เนี่ยมันเป็นองค์แห่งตรัสรู้องค์แห่งความรู้อะนะโพชฌงค์เนี่ยนะฮะ คือมันเริ่มตั้งแต่ ธรรมวิวัจยะ ตั้งแต่สติก่อนอะ เริ่มแต่สติ ใช่ไหม มีสติ สติสัมโพชฌงค์อย่างเงี้ยก็หมายความว่า เธอเพิ่งมีสติ เมื่อมีสติก็จะมี การตรึกธรรม นะเกิดตรึกธรรมขึ้นมาเมื่อเกิดตรึกธรรมก็จะมี ความเพียรในการตรึกธรรมนั้นเมื่อมีความเพียรการตรึกธรรมนั้นจริงๆมันไม่ว่าอย่างนี้เลยแต่ว่าโยงให้เห็นว่ามันก็คือการก็เกิดอาการปิติปิติคือการปรุงแต่งแห่งธรรมที่มัน ได้มีความเพียร นะปิติไม่มีความสุขเราชอบแปลความหมายปิติแห่งธรรมก็คือความสุขปิติในภาษาบาลีเนี่ยมันแง่ธรรมที่แปลในแง่ของว่าของอาการปรุงแต่งความทุกข์ก็เป็นปิติตัวหนึ่ง ความสุขก็เป็นปิติตัวหนึ่ง คือเราไม่ค่อยเข้าใจเหมือนวาจาเราคิดว่าวาจาคือการพูด วาจานี่ในบาลีเนี่ยความหมายแห่งข้าพระปะก็คือการแสดงออกการสื่อออกมา วาจาคือสื่อออกมาใช่ไหม แกเดินเข้ามาแล้วข้าไม่ได้พูดข้าไม่ได้เรียกข้าแค่กวักมือแกก็เดินเข้ามาแล้วนี่คือวาจาหรือว่าการเอาดอกไม้ให้ก็เป็นวาจาเป็นการสื่อออกมาถึงแสดงถึงความรักความผูกพันไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้แต่คนเราบ้าพูดต้องพูดดิต้องเขียนนั่นสิจริงๆความรักความผูกพันมันมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างนั้นก็ได้ ถูกต้องไหมแล้วแต่ความเข้าใจ กูออกวาจากูลืมเรื่องเมื่อกี้เลย โพชฌงค์ใช่ไหมพอมีปิติสัมโพชฌงค์ก็คือมันมีการปรุงแต่ง ความ จากความเพียรที่เกิดมาจากการวินิจฉัยธรรมที่มาจาก สติเห็นไหม เมื่อเกิดปิติมันก็จะเกิดปัสสันธิโพชฌงค์ก็หมายความปัสสันธิโพชฌงค์ก็หมายความ สงบกายเย็นกายเย็นใจ มันไม่เล่าร้อนเมื่อไม่เล่าร้อนก็เกิดสมาธิ ก็คือความตั้งมั่นแห่งสิ่งที่ตั้งสตินั้นด้วยธรรมตัวนั้นที่เกิดความเพียรที่เกิดปิติ ที่เกิดปัสสันธิ มันจะเกิดการ วางเฉยด้วยความเข้าใจด้วยปัญญาเขาเรียกอุเบกขาโพชฌงค์มันมีอยู่7ตัวซึ่งมันไม่เกี่ยวทำให้แกหายป่วยเลยนี่หว่า แต่นั่นเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเหตุมันมีมาอย่างนี้เหตุมันมีมาเนี่ยนานแล้วข้าเคยอ่านตั้งแต่สมัยข้าเป็นเณรนะ เมื่อว่าพระอัสสชิเนี่ยท่านอาพาธด้วยโรคลมเรื่องในท้อง ขอโทษ <coughs> จาก อาพาธด้วยโรคทุรนทุราย <coughs> ท่านทุรนทุราย ความทุรนทุรายของท่านเนี่ย มันทนไม่ได้อะเขาบอกว่าพระอรหันต์ ไม่เวทนาทางกายและเวทนาก็นี่ไงพระอัสสชิยังไงเวทนาทั้งทางกายและทางใจเลย ถ้าไม่งั้นท่านจะไปเรียก พระพุทธเจ้าให้มาโปรดทำไมใช่ไหมฮะ ของเรานี่พระอรหันต์อย่างนั้นมันเป็นข้อความเป็นสโลกพระอรหันต์ก็คือคนไงคนก็คืออะไรก็คือต้อง หิวก็ต้องกินอ่ะร้อนก็ต้องหาผ้ามาห่มอ่ะใช่ไหม เอาหนังสติ๊กยิงหัวปกโอ้ยเหมือนกันนะมันไม่ได้เป็นผู้ที่แบบ ไม่ว่างเปล่าจากสิ่งนี้ก็คือเสวยเวทนาเหมือนกันเสวยเวทนาทั้งทางกายและทางใจเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ทางใจฉันไม่เสวยที่มันไม่เสวยเพราะอะไรเพราะมันพิจารณาแล้วแบบ เป็นด้วยความคิดว่า อย่างเช่นมือเราเจ็บเงี้ยเราปวดหัวเนี่ย ถ้าเราเป็นคนแล้วถ้าเราเป็นเวทนาเวลาเวทนาหายไปทำไมหัวเราไม่หายไปด้วยล่ะอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นตรรกะเป็นความคิดเพื่อให้เรามีที่เกาะเพื่อให้เราเนี่ยสบายใจเพื่อให้เราเห็นหนทางที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแต่มึงก็คือมึงนั่นแหละเพราะอายตนะมึงยังทำงานอยู่นั่นเราต้องเข้าใจให้มันด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่เข้าใจด้วยผลที่เขาว่าแสดงแล้วบอกตรงนี้ต้องใช่ต้องใช่ไม่งั้นเราก็โง่อย่างไอ้พวกนักสวดมนต์แล้วบอกว่าจะทำให้โลกหาย ทำให้โลกหายมาที่พระบางองค์เขาเขียน มนต์มาเลยมึงสวดนี้แล้วมึงจะหายโรคมึงเอานี้ไปให้ไอ้ผู้ป่วยโรงพยาบาลสวดเลยไป ถ้ามันหายไหมมาตัดคอกูเลย เพราะงั้นเราควรจะลืมตาขึ้นมามองเห็นความจริงไม่งั้นมันจะงมงายแล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราคิด เรายึดถูกต้องยึดถูกต้องเพราะมีครูบาอาจารย์ชี้มีครูบาอาจารย์บอกมันไม่ตรง มันไม่ตรงเมื่อมันไม่ตรงมันก็ทำให้เราเนี่ย หลงกับสิ่งเหล่านี้ทุกคนมันก็หลงอยู่แล้วแต่มันหลงแบบไหนหลงแบบคิดเป็นคือหลงก็คืออะไรอาการที่มันศรัทธา มากนี่ก็หลงอาการที่มันมีปัญญามากมีแต่ลังเลสงสัยที่ไม่ลงใจไอ้ก็หลงเหมือนกันเพราะมันทั้งศรัทธาปัญญามันไม่เสมอกันมันไม่คลุกเคล้ากันให้เกิดความเห็นจริงแบบกลางๆว่าเราต้องถอยมาดูดิว่าไม่ใช่ตกไปซ้ายทีขวาทีไอ้นั่นคือเราไปสั่งมันเฮงซวยเองอ่ะแล้วไปโทษผู้อื่นไม่โทษใจมันเฮงซวยที่มันยึดซ้ายทีขวาทีมันไม่ถอยมาดูทั้งซ้ายและขวาจริงๆแล้วมันอะไรที่มัน พอเหตุพอผลและดีกับเราเข้าใจไหม เราไม่หัดมามองอ่ะไอ้นี่ดีสำหรับกูกว่านี้เลยดี แต่พอวันหนึ่งไม่ดีกูไปอยู่ฝั่งนี้มันซ้ายขวามันเหวี่ยงเหวี่ยงอยู่เงี้ยคนเราเป็นอย่างนี้คืออาการหลง เพราะงั้นแล้วเนี่ย มีพระหลายรูป มาบอกข้าแล้วก็ส่งบทมนต์ป้องกันโรค ข้าหรือไม่เอาไปให้พวกแกหรอกมันขึ้นด้วยแต่บัตรตะบวยหัวควยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละ กูลืมเห็นว่าแม่งมันงี่เง่าอ่ะ ใช่ไหม มันไม่ใช่มันไม่ได้เรื่องมันนั่นคือความจริงอ่ะแต่เราไม่ยอมรับความจริงอ่ะนี่เพราะว่าแม้ท่านผู้นั้นเขียนให้ต้องดีแน่เลยพระอาจารย์นะด้วยความหวังดีเราเข้าใจความหวังดีแต่ความหวังดีแบบโง่ๆเราไม่รู้จะรับยังไง มันต้องมีเหตุมีผลและสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความจริงนั้นได้ใช่ไหมข้าก็ถามพอถามก็ตอบไม่ได้เพราะเรามีความสงสัยอะไรใครมึงต้องถามเลยถ้าเขาตอบได้ แบบตอบแบบแถหรือเปล่าเรามีปัญญารู้ว่ามันแถหรือเปล่ามันเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเราถามผู้ทรงคุณเขาก็ตอบให้เราด้วยปัญญาที่เรามันมีเหตุมีผลรองรับได้เมื่อมันรองรับด้วยเหตุมีผลเราเห็นชัดมันก็กระจายความรู้สึกเราไปแต่ไม่ใช่มันเอาเป็นโควิดจะตายแล้วมึงมาสวดมนต์มึงก็ตายด้วยบทสวดมนต์นั่นแหละ แล้วสวดมนต์เลยได้ไปสวรรค์อย่างนี้ทางการทำความดีความเลวไม่ต้องช่วยเลยดิ ที่สั่งสอนมาสวดมนต์สิจะได้ไปสวรรค์สวดบทนี้แล้วจะมีที่มาที่ไปนอนหลับฝันมันก็พูดไปได้เพ้อเจ้อแหละบทมนต์ก็คืออะไรบทมนต์ก็คือ ตัวอักษรที่เราสมมติขึ้นมาแล้วก็ผูกกันเป็นสโลกคำ แล้วมันมีผลต่อ กายตรงไหนแต่มันมีผลต่อใจก็ใช่ไหมมีผลต่อใจที่มันโง่ๆแต่มันไม่มีผลต่อใจที่มันฉลาดฉลาดฉลาดมากไปมันก็โง่เหมือนกัน เข้าใจไหม มันมีสงสัยอย่างข้าที่ขี้สงสัยขี้ก็โง่เหมือนกันแต่ข้ามีความศรัทธาด้วยเลยเอาเหตุเอาผลเข้าไป จับจ้องแล้วก็มามิกันมันสมควรไหมมันโอเคไหมข้าถึงกล้าพูดในสิ่งที่ข้าเห็นมันเลยเป็นการบรรลือเสียหน้าทางธรรมนั้นข้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องบทสวดมนต์ที่ทำให้ โรคภัยหาย สวดพระปริตรสวดโพชฌงค์ทำให้ โรคภัยหายมันไม่มีอย่างเงี้ยมันเป็นการหลอกลวงกัน ถามว่าหลอกลวงไหมเขาก็ไม่หลอกลวงนะเขาเชื่ออย่างนั้นแต่ความเชื่อของเขาเนี่ยมันเชื่อแบบ ไม่เป็นความจริง เราควรจะตื่นขึ้นมามองเห็นความจริงพุทธศาสนาในทางพระคือมองเห็นความจริงพระสัจจิเมื่อกี้ลืมไปท่านอาพาธด้วยท้อง ท่านทนไม่ได้ ท่านทนไม่ได้ใช่ไหมแต่ทำไมท่านทนไม่ได้ ก็ท่านต้องรู้อยู่แล้วก็ท่านก็รู้อยู่แล้วท่านเข้าถึงธรรมมีดวงตาเห็นธรรมด้วยบทอนันตลักขณสูตรก็คือกายไม่ใช่เราไง ถูกต้องไหม รูปไม่ใช่เราอย่างนี้สิอย่าเป็นอย่างนั้นเลยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยแต่เพราะมันบังคับบัญชาไม่ได้ มันไม่ใช่เรา เรายึดสมมุติในตัวเป็นเราเราเลยตกทุกข์กับความเป็น เวทนาที่แรงกล้าสำหรับกายนะ ถ้าพระอัสสชิท่านมีใจท่านก็ถือเป็นพระอรหันต์รุ่นแรกเลยของพุทธศาสนา ของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทำไมท่านไม่มีสติเหรอ ฮะท่านไม่มี รู้เหรอว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วทำไมเราเขียนพระอรหันต์ท่านเป็นอย่างนั้นท่านเป็นนั่นมันเขียนจากมุมมองคนไม่เป็นอรหันต์ แต่เรามองด้วยความจริงพระอัสสชิท่านปวดอาพาธมากท่านทนไม่ได้แล้ว ท่านหมดปัญญาที่จะไปแล้วเห็นไหมพระอรหันต์ก็หมดปัญญาที่จะไปท่านต้องอัญเชิญพระองค์เจ้ามาพระองค์เจ้าท่านบอกว่า ท่านตรัสคำเดียวอัสสชิพึงมีสติ อัสสชิพึงมีสติ แค่คำว่าพึงมีสติเนี่ย ท่านก็ เพราะมีพระองค์เจ้าเป็นที่ตั้ง สติกลับมาก็ท่านได้ฟังแล้วกายนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ท่านที่สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาของท่านเลยทำไมท่านไม่มีนะท่านไม่มีสติสิพระอรหันต์ก็ไม่มีสติได้เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าต้องเติมเธอพึงมีสติพอมีสติ มันก็เกิดการเขาเรียกว่า ธรรมวิจยะเกิดขึ้น ก็คือการวินิจฉัยธรรมที่ผ่านมาในการเกิดขึ้นมาเมื่อเกิดธรรมวิจยะเกิดขึ้นมันก็เกิด ปิติหรือเกิด วิริยะ คือความเพียรในการที่จะ ระลึก ตรึกตรองเมื่อเกิดกันก็เกิดความเย็นอกเย็นใจก็เกิดปัสสันธิขึ้นมาสมาธิก็เกิดความตั้งมั่นในสิ่งที่ในธรรมก็เกิดแล้วก็ปล่อยวางได้คำว่าปล่อยวางไม่ใช่ว่าท่านจะไม่เจ็บ ท่านเจ็บจนตายแล้วท่านก็นิพพานที่นั้นก็นิพพานด้วยความเจ็บปวดนั่นแหละแต่ท่าน วางได้เพราะเข้าใจว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เนื่องจากมีรูป ไม่ใช่สวดหรือว่าเนี่ยไม่ใช่ ท่านวินิจฉัยธรรมแต่ของเราเนี่ยเอาหัวข้อพระปริตกล่าวขานเป็นสโลกมาสวด ที่เขาอธิบายเนี่ยมาสวดเป็นบทมนต์และบทมนต์นี้จะทำให้หายป่วยเพราะพระอัสสชิยังหายป่วยไม่หายป่วยท่านยังเจ็บแล้วก็ตายด้วย เข้าใจไหมงั้นควรที่จะศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็อย่างคนฉลาดด้วยท่านไม่ได้เป็นนักบวชนักพจน์แล้วคิดว่าตัวเองทำถูกต้องมันทำแบบโง่ๆแล้วท่านก็ตามด้วยดิ นั่นแหละ ตามด้วยถ้าข้านี่เป็นคนที่แบบเรียบร้อยพิมพ์นิยมพูดน้อย เช็ดแม่งคนตามมาเยอะจิบหายเลย แต่นี่กูไม่ไงนักเลงที่พูดจาหมาไม่แดกมันจริตอย่างนี้มันไม่ต้องตอแหลตัวเองฆ่าตอแหลตัวเองไม่เป็นเนี่ยวะแม่งพอตอแหลตัวเองมีความรู้สึกหงุดหงิดกูเดินไปข้างหน้าไม่กูตอแหลเปล่าวะ ก็มันออกมาชัดเจนอย่างนี้ไม่ต้องนี่อะไรแต่ ธรรมะมันชัดเจนน่ะแล้วข้ายืนบนความชัดเจนแห่งธรรม คนอื่นไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่ข้าทำข้าคิดคืออะไรแต่ข้าเห็นที่ผ่านมาพวกแกอยู่ข้าเป็น10 ปีอย่างเงี้ยแม่งกูว่าทำสำเร็จทุกเรื่องมาก ใช่ไหมคนนอกบางทีมันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันมันมองไม่เห็นมันมองเห็นแต่ความเฮงซวยที่มันเกิดจากตรรกะมันแล้วมันก็เลยยัดเยียดตรงนั้นมาให้คนเราพวกเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็เห็นก็อาจารย์มึงว่ากูเปลี่ยนแปลงไม่ที่มาอยู่กูหายตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
อายุเยอะขึ้นครับ
มึงแค่อายุเยอะขึ้นเลยกูไม่อยากรับไอ้สิ่งอายุเยอะขึ้นหรอกแต่พฤติกรรมอะไรแต่มันว่าอาจารย์เปลี่ยนไปอาจารย์อย่างนั้นอาจารย์อย่างนี้ ให้กูเข้าใจไงเมื่อวันกฐินแม่งใครอยากกอดกูมากอดเลยคนกอดทั้งศาลา ถูกต้องไหม กอดศาลาถ้าเป็นเราโอ้โหแม่อาจารย์ธรรมกะเนี่ยต้องอะไรนะสังฆาทิเศษแล้วโดนแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงแล้วพวกมึงอะที่สังฆาทิเศษแต่กูไม่สังฆาทิเศษหรอก สังฆาทิเศษเนี่ยมันเกิดมาจากมันเข้าใจแล้วมันเกิดจากความกำหนัดยินดีในทางไข้ทางกามารมณ์ ไม่ใช่ตัวมึงสนิทจะไรเหรอที่โดนไม่ได้มันไม่ใช่มันมีเหตุของมันคือเกิดกำหนัดยินดีทางราคะแล้วไปเกิดแล้วงับชั่งใจไม่อยู่มันธรรมชาติของมันอ่ะเพราะเรามีการทวนใจท่านเลยห้ามไว้ ไม่งั้นมันจะไหลไปไหลไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเข้าข้างตัวเองก็ฉันอยากรู้อย่างนั้นแบบทั้งต้องให้เข้าข้างตัวเองโดยไม่รู้ตัวเพราะเรายังเด็กอยู่อ่ะ เราต้องประคองตัวเองด้วยการทวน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 แต่ข้าไม่ต้องทวนข้าเข้าใจ และข้ากำลังจะจากโลกนี้ไปอีกไม่นานมึงข้าเห็นชัดหลาวที่สมากายก็มาหาข้าบ่อยๆแล้วมันบอกเล่าร้อนล่ำร้องอาจารย์พ่อจะมาอยู่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้กูก็อยู่อย่างเงี้ยเราดีใจที่เราเจอดิอย่าเสียใจที่เราต้องจากทุกคนต้องจากกันอยู่แล้วเพราะงั้นมาเลยหลายคนมีความรู้สึกอยู่ข้าม10 ปีมึงมากอดกูเลยมากูยอมให้กอด ใครจะด่ากูมาด่ากูดิไม่ต้องด่าคนอื่นแต่พวกมึงกอดไม่ได้เพราะมึงยังศึกษาอยู่ยังต้องเรียนรู้อยู่ เข้าใจไหมฮะ เราก็ต้องอยู่ในธรรมวินัยเพื่ออยู่ในสังคมแต่ข้าไม่จำเป็นต้องอยู่ในสังคมแล้วข้ามันห่วยแตกไปแล้วสติแตกไปแล้วมึงกอดกูได้เลยก่อนที่จะ ไม่ได้กอด ก่อนที่กูจะตายไปอย่างที่แบบ ไม่มีโอกาสที่จะได้ จับได้กอดได้แตะต้อง มึงกอดไปเลยกูไม่เย็ดมึงหรอก เข้าใจไหมฮะเพราะงั้นแล้วคนเราควรจะเข้าใจเนี่ย แล้วใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันตรงกับแต่ความเป็นจริงด้วยภาชนะที่มันรู้แล้ว ถ้ามึงไม่รู้ มึงอย่าทำไปกูมึงก็จะติดในใจดีไหมได้อย่างนั้นไหมได้อย่างงู้นไหมเพราะเราแก้ไขตัวเองไม่ได้แก้ไขใจตัวเองไม่ได้เมื่อเราแก้ไขตัวเองไม่ได้แก้ไขใจตัวเองไม่ได้มึงอย่าไปแก้ไขคนอื่นมันเสียเวลา เวลาเกิดขึ้นมาใจตัวเองแล้วเป็นไง มันแก้ไม่ได้มึงตายไปวิญญาณมันก็จะตายไปก็จะทุกข์ทรมานเหมือนวิญญาณที่ผ่านร่างคนนู้นคนนี้เข้ามาฆ่าแหละโหยหวนร้องห่มร้องไห้ ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าคนโง่ๆเนี่ยวิญญาณผ่านในคนฉลาดระดับปริญญาเอกมันก็ผ่านเหมือนกันแหละ กูเห็นมาหลายคนแล้ว คิดเป็นมันก็ผ่านไม่เคยเป็นไม่เคยรู้สึกนั่นมันก็เป็นขึ้นมา นั่นมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ตัวยืนยันอยู่แล้วความคิด คนอื่นเขาไม่ได้เผชิญอย่างนี้นี่หว่าเขาก็ไม่มีลู่ทางแห่งการรู้สึกนึกคิดที่มันยิ่งใหญ่ ลึกไกลกว่าขอบเขตของความรู้สึกของตัวเองถูกไหมฮะ มันข้าทำอะไรข้าคิดดีแล้ว ตึกดีแล้ว ไม่งั้นมันคงไม่เป็น ผู้ก็เรียกว่า เหลาที่สมากายไม่นอบน้อมหรอก มันต้องคิดให้เป็น ของพวกเรามันคิดจากตัวเอง มันไม่คิดตรงตามความเป็นจริงที่ธรรมชาติมันเป็น และมันเป็นธรรมชาติเนี่ยเข้าข้างตัวเองซะด้วยมันขาดอะไรโยนิโสการพินิจพิจารณา ก็ขอให้เรารู้สึก แล้วก็ ยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นให้มากๆแล้วฝึกปฏิบัติไปเถอะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก ข้าเห็นแล้วมันงี่เง่าอ่ะมึงบวชเข้ามามึงทำไงมึงก็ทำหน้าที่ของมึงอ่ะการบวชเข้ามาจะทำหน้าที่อะไรก็ว่าไปตามเหตุปัจจัยและภาชนะของเรา ไม่ใช่บวชเข้ามาเพื่อจะ ต้องไปแสวงหาอย่างไอ้จงเราเนี้ยไม่แสวงหาเดินทางไปที่โน่นที่นี่สุดท้ายไปรอบประเทศไทยแล้วกลับมาที่เดิมกลับมาที่นี่เพราะมันไม่มีใครให้คำตอบมันได้ เพราะมันเป็นอยู่แค่นั้นเห็นแล้วมั้ยมึงเอาที่มึงพอใจแล้วกันชีวิตมึงอ่ะ ไม่ต้องให้ใครไปครอบงำหรอก กูยินดีด้วยในสิ่งที่มึงคิดกันเอาเท่านั้น โอเควันนี้ได้คุยแค่นี้ อิทังบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นวลปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สิริจันไรวินาสันตุก็เจริญในอายุวันนาสุขาพลังปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติมันจะไม่คลายจนกว่าจะเข้าสู่นิพพานสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวงสาธุสาธุ